ธรรมศาสตร์พอดแคสต์ครบทุกประเด็นเต็มทุกเนื้อหาเพื่อคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกันในรายการ ICEHR Thammasat Talk ค่ะ ช่องธรรมศาสตร์พอดแคสต์ของสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รายการสาระความรู้ค่ะ ทั้งในด้านกฎหมาย ด้านสุขภาพ สาระความรู้ที่อยู่ในกระแสนะคะ รวมไปถึงเรื่องที่อยู่ในความสนใจ วาไรตี้บันเทิง แซ่บซ่าในหลากหลายหัวข้อค่ะ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ที่จะมาสับเปลี่ยนร่วมกันพูดคุยในรายการ สำหรับวันนี้ค่ะ พบกับดิฉันนางสาวสิริพรยังทินะค่ะ นักวิชาการศึกษา สถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ในประเด็นเรื่องของ Travel Bubble นะคะ เป็นเรื่องหมวดสุขภาพค่ะ โดยพบกับคุณหมอนะคะ แอบกระซิบค่ะ แฮชแท็กคุณหมอหล่อบอกต่อด้วยนะคะ จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉัตรนรินทร์เมธีกุล สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีครับ คุณสิริพรครับ หรือน้องโอ๊ตสวัสดีครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้นะครับ ชื่ออาจจะออกมาว่าน่าฟังหรือว่าน่ากินนะครับ Travel Bubble เหมือนกับหมากฝรั่ง Bubble Gum แต่ที่มาของมันเป็นอย่างไรครับ ผมก็จะขอเล่าไปตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มมีปรากฏการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งเราก็พบว่าเป็นโรคที่มีการระบาดไปทั่วโลกนะครับคราวนี้ทำยังไงดีครับ ถ้าเกิดการระบาดไปทั่วโลก เราก็ต้องป้องกันให้การระบาดนั้นยังคงอยู่ในประเทศไม่ได้มีการเขาเรียกว่าข้ามประเทศกัน เชื้อโรคไม่มีขาครับ ก็หมายความว่าเชื้อโรคก็ติดตามคนเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดมีการท่องเที่ยว เราก็จะพบว่าบางประเทศเนี่ยมีการควบคุมดีแล้ว ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นปั๊บเราคิดว่าเราควบคุมดี แต่พอเราเปิดประเทศผ่านการท่องเที่ยว ซึ่งแน่นอนครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
แปลว่านักท่องเที่ยวเข้ามาอาจจะมีโอกาสที่จะนำเชื้อโรคหรือว่าโรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยได้
แล้วลักษณะโครงการนี้เป็นอย่างไรคะอาจารย์หมอ
ลักษณะของโครงการหรือนโยบาย หรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นแคมเปญนะครับ Travel Bubble ก็คือการที่เราจับคู่ประเทศ2ประเทศ หรือว่ากลุ่มประเทศที่มีภาวะของการติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลงแล้ว หรือว่ามีการติดเชื้อที่ใกล้เคียงกัน ก็หมายความว่าการที่คนเดินทางมาก็จะไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น ในกรณีอย่างนี้ครับก็เลยมีข้อสังเกตว่าเราอาจจะมั่นใจในประสิทธิภาพทางการแพทย์การเฝ้าระวังการคัดกรองของเราแต่ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเราจะไว้ใจคนที่เราไปทำสัญญาด้วยในการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยหลักของนโยบายเนี่ยผมคิดว่าเราก็กำลังศึกษากันอยู่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในช่วงที่มีการออกอากาศเนี่ยอาจจะมีนโยบายอะไรที่เปลี่ยนแปลงแต่พวกเราเนี่ยมาทำความรู้จักโครงการนี้กันก่อนครับ
ค่ะ แล้วก็อยากสอบถามคุณหมอค่ะว่าผู้ที่ฟังรายการเราเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรคะจากไอโครงการ Travel Bubble นี้คะอาจารย์
ครับ ก็อย่างน้อยๆครับถ้าเกิดเป็นผู้ฟังที่เป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างบางพื้นที่เช่นภูเก็ตอย่างนี้นะครับ นโยบายหลักๆของภูเก็ตในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักๆอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับทราบโครงการเราก็จะได้ประเมินว่าเราต้องมีการระมัดระวังอะไรเพิ่มเติมถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็จะพบว่า ทุกคนมีความกังวลครับสิ่งที่เราได้รับจากการเข้าใจอย่างถ่องแท้เราก็จะพบว่าความวิตกกังวลหรือที่อาจจะเรียกว่าวิตกจริตเนี่ยก็จะน้อยลงไปแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์หมอคะและอย่างนี้เราจะมีการคัดเลือกประเทศในการเข้าคู่กันหรือว่าจับคู่กันอย่างไรคะ
จริงๆแล้วนะครับการคัดเลือกประเทศเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปแล้วว่าคือว่าเราจะคัดเลือกประเทศที่ไม่มีการแพร่ระบาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดยังคงมีการแพร่ระบาดในวงจำกัดเนี่ย ก็จะพูดง่ายๆครับอัตราของการเกิดผู้ป่วยใหม่เนี่ยหรือผู้ป่วยหายเนี่ยทั้งสองประเทศที่จะมาเข้าคู่กันหรืออาจจะมากกว่าสองประเทศเนี่ยต้องมีความใกล้เคียงกัน
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าดูอย่างไรก็ต้องดูเป็นรายสัปดาห์เป็นรายวันซึ่งมีความละเอียดอ่อนในการคัดเลือกมากครับ
ค่ะ
สาเหตุที่โครงการนี้มีความจำเป็นก็เพราะว่าในสมัยนี้นะครับเป็นยุคของสังคมที่ไร้พรมแดนการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือแม้แต่การรักษาพยาบาลที่เราเรียกว่าเป็น medical tourism เนี่ย
ค่ะ
หลายๆครั้งเนี่ยเราก็พบว่ามันจะหยุดอยู่นานไม่ได้ก็เป็นความจำเป็นด้านของเศรษฐกิจแล้วก็จะเป็นเรื่องของความต้องการของประชาชนหรือผู้บริโภคในการที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อมารับบริการ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเมื่อเราเลือกประเทศได้แล้วเราก็ต้องเลือกว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนจะเข้ามาก่อน ที่เป็น priority หรือว่าที่เป็นกลุ่มแรกๆที่เราประเมินว่ามีความสำคัญและความจำเป็นแน่นอนครับก็คือในกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจผู้บริหารที่มีลักษณะของโครงการระหว่างประเทศร่วมกันอยู่เช่นการก่อสร้างสำคัญการทำโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติรวมถึงการรับบริการที่ทางการแพทย์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันรอไม่ได้จึงทำให้จะเอาการคัดเลือก
ค่ะ ค่ะ
Travel Bubble เนี่ยจากกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาก่อน
ค่ะ
แล้วถึงค่อยเป็นสู่ประชากรหรือว่ากลุ่มเป้าหมายอื่นๆในลำดับถัดไปครับ ในประเด็นนี้ครับก็อย่างที่บอกครับมีความละเอียดอ่อนต้องเรียกว่าวันต่อวันหรือว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์ทีเดียวครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามแทนใจคุณผู้ฟังเลยนะคะ ว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าประเทศที่จะมาเข้าคู่หรือว่าที่จะมาจับคู่กับเราเนี่ย จะมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ จริงๆแล้วเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดเรามีเกณฑ์การคัดเลือกที่ได้มาตรฐานทั้งประเทศที่เป็นประเทศต้นทางแล้วก็ประเทศปลายทางเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็ปลอดภัยกว่าการที่เราไม่คัดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะชะลอออกไปได้นะครับโดยมองถึงบริบทของทั่วโลกเนี่ยว่า ถ้าทั้งโลกการระบาดเริ่มลดลงแล้วและเราถึงค่อยเอา Travel Bubble มาจับเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นออปชันที่น่าสนใจโดยเฉพาะจากบุคลากรทางการแพทย์ที่เกรงกลัวว่าการระบาดมันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องดูบริบทในภาพรวมต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ กับเจ้าโครงการ Travel Bubble นะคะ วันนี้เราก็ได้รับสาระความรู้นะคะ ได้มุมมองใหม่ๆค่ะ ในฐานะผู้มีประสบการณ์ตรงจากท่านวิทยากรนะคะ คุณหมอสุดหล่อของเรานะคะ ก็หวังว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉัตรนรินทร์เมธีกุล คุณหมอหล่อบอกต่อด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านวิทยากรค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และพบกันใหม่ในรายการ ICEHR Thammasat Talk ค่ะคุณผู้ฟัง ช่องพอดแคสต์ของสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ออกอากาศทุกวันพุธและศุกร์ของสัปดาห์ สัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ อยากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย